สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชา พวกเรากลุ่มที่สามนะคะ วันนี้จะมาทำการสาธิตท่าฤาษีดัดตน สิบห้า ท่าแบบประยุกต์ค่ะ พร้อมแล้วไปดูท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ
หนึ่ง ท่านวดกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า ท่านี้จะช่วยในเรื่องของการส่งเลือดไปเลี้ยงที่บริเวณใบหน้า รวมทั้งช่วยบำรุงสายตา และส่งเลือดไปเลี้ยงสมอง ประกอบด้วยเจ็ดท่าดังนี้ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ท่าเสยผม ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง กดขอบกระบอกตาบนทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ค่อยๆกดพร้อมกับเลื่อนนิ้วมือทั้งสามนิ้ว เรื่อยขึ้นไปบนศีรษะทั้งสามนิ้ว ต่อเนื่องไปจนถึงท้ายทอย ในท่าเสยผมทำซ้ำสิบครั้ง หนึ่งจุดสอง ท่าทาแป้ง ใช้นิ้วกลางทั้งสองข้าง กดด้านข้างดั้งจมูกทั้งสองข้างให้แน่นพอควร ค่อยๆกดพร้อมกับเลื่อนนิ้วกลางขึ้นไปจนถึงหน้าผาก โดยให้ปลายนิ้วกลางจรดกันที่กลางหน้าผาก แล้วใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยทั้งสองมือ จรดกันตรงหน้าผาก แล้วลูบมือให้แนบสนิทไปทางหางคิ้ว ลูบลงไปที่แก้ม ต่อเนื่องจนไปถึงคาง ทำซ้ำกันประมาณสิบครั้ง หนึ่งจุดสาม ท่าเช็ดปาก ใช้ฝ่ามือซ้ายวางทาบบนปาก โดยให้ปลายนิ้วก้อยอยู่ที่ติ่งหูข้างขวา ให้ฝ่ามือกดแน่นกับปากพอควร ลากมือมายังด้านซ้ายพร้อมกับเม้มริมฝีปาก โดยให้ฝ่ามือกดแนบสนิท ขณะทำนับหนึ่งครั้ง สลับเป็นมือขวา ทำแบบเดียวกัน ทำท่านี้ข้างละสิบครั้ง หนึ่งจุดสี่ ท่าเช็ดคาง ใช้หลังมือขวาวางทาบใต้คาง หลังมือกดแน่นกับคางพอควร โดยให้ปลายนิ้วอยู่ที่ติ่งหูซ้าย แล้วลากมือตั้งแต่ติ่งหูซ้ายไปตามคาง จนถึงใต้หูขวา โดยให้หลังมือกดแนบสนิท ระหว่างทำนับเป็นหนึ่งครั้ง สลับเป็นมือซ้าย ทำซ้ำแบบเดียวกัน ทำท่านี้ข้างละสิบครั้ง หนึ่งจุดห้า ท่ากดใต้คาง ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตรงกลางคาง โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มือตั้งฉากกับคาง ก้มหน้าเล็กน้อยเพื่อต้านนิ้วมือ ใช้แรงกดพอสมควร นิ่งสักครู่ นับหนึ่งถึงสิบในใจ และเลื่อนจุดให้ทั่วบริเวณใต้คาง โดยเลื่อนทีละนิ้วมือ ทำซ้ำห้าครั้ง หนึ่งจุดหก ท่าถูหน้าหูและหลังหู ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง คีบหูหลวมๆ โดยให้ฝ่ามือแนบกับแก้ม ถูนิ้วมือขึ้นลงแรงๆ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำยี่สิบครั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ท่าตบท้ายทอย ใช้ส้นมือทั้งสองข้างปิดหูไว้ โดยให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างวางบริเวณท้ายทอย ปลายนิ้วกลางจรดกัน กระดกนิ้วมือทั้งสองข้างให้มากที่สุด แล้วตบที่ท้ายทอยพร้อมกัน โดยไม่ยกฝ่ามือ ทำซ้ำสิบครั้ง สอง ท่าเทพพนม ท่านี้จะช่วยแก้ลมข้อมือและลมในลำลึง ช่วยในการส่งเลือดและลมไปตามแขน เพื่อแก้โรคลมในข้อแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิพนมมือในท่าเทพพนม โดยให้มือที่พนมตั้งอยู่ห่างจากหน้าอก แขนตั้งฉากกับลำตัว ท่าบริหาร ใช้มือด้านซ้ายดันมือขวา มือขวาต้านแรงมือซ้าย พร้อมกับดัดปลายนิ้วให้โน้มไปด้านตรงข้าม ในขณะดันมือค่อยๆสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจ เขม่วท้อง ขมิบก้นไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับค่อยๆคลายมือ กลับมาอยู่ในท่าเตรียม สาม ท่าชูหัตถ์วาดหลัง ท่านี้จะช่วยแก้ปวดท้องและข้อเท้า และแก้ลมปวดศีรษะ เมื่อฝึกท่านี้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้การเคลื่อนไหวของข้อไหล่เป็นไปด้วยดี และเมื่อฝึกได้ครบชุด เป็นการบริหารไหล่ คอ อก ท้อง และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตที่ศีรษะและแขน ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆชูมือขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับดัดมือที่ประสานกันเหนือศีรษะให้หงายขึ้น ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆวาดมือทั้งสองข้างออกจากกัน วางไปทางด้านหลัง ค่อยๆงอแขนกำหมัดมาไว้ที่บั้นเอว ใช้กำปั้นกดบริเวณเอวทั้งสองข้าง ขณะกดสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้นผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับคลายการกดกำปั้น เลื่อนตำแหน่งที่กดไปทางกลางหลังทีละน้อย จนกำปั้นชิดกันที่บริเวณกลางบั้นเอว ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สี่ ท่าแก้เกียรติ ท่านี้จะช่วยแก้ลมเจ็บศีรษะและตามัว และแก้เกียรติ ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้ ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ มือทั้งสองข้างประสานกันประมาณระดับลิ้นปี่ ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับเหยียดแขน ดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านซ้ายให้มากที่สุด โดยให้ลำตัวตรง หน้าตรง แขนตึง กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับงอแขนทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางด้านขวา ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนดัดให้ฝ่ามือยื่นไปทางข้างหน้า ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเหยียดแขนตัดให้ชูขึ้นเหนือศีรษะ แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงแนบชิดใบหู ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดแขนลง ให้มือทั้งสองข้างพักไว้บนศีรษะในลักษณะหงายมือ และค่อยๆลดมือลงมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ โดยเหยียดแขนไปทางด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า และด้านบนตามลำดับนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ห้า ท่าดึงศอกไล้คาง ท่านี้จะช่วยแก้แขนขัด และแก้ขัดแขน เป็นการบริหารบริเวณหัวไหล่ ช่วยลดอาการแขนขัด ซึ่งมักพบได้บ่อย ท่าเตรียม นั่งขัดสมาธิ ลำตัวตรง ยกศอกข้างซ้ายให้ตั้งฉากกับลำตัว โดยให้ฝ่ามือวางไว้แนบแก้มซ้าย มือข้างขวากุมใต้ศอกซ้ายที่ตั้งขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือขวาที่กุมศอก ดึงข้อศอกซ้ายมาทางแขนข้างขวาให้มากที่สุด พร้อมกับเกร็งข้อศอกซ้าย ต้านมือขวาไว้ ขณะดึงข้อศอก ฝ่ามือข้างที่จะตั้งศอกจะถูกดึงให้ไล้ไปตามแนวคาง กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือ กลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ แต่เปลี่ยนเป็นยกศอกข้างขวาให้ตั้งฉากกับลำตัว โดยให้ฝ่ามือวางไว้แนบแก้มขวา มือข้างซ้ายกุมใต้ศอกขวาที่ตั้งขึ้น ทำซ้ำเช่นเดิม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ สลับซ้ายและขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง หก ท่านั่งนวดเข่า ท่านี้จะช่วยแก้กล่อน คือความเสื่อมของอวัยวะ และแก้เข่าขัด ซึ่งเป็นการบริหารบริเวณเข่า หลัง และเอว ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาทั้งสองข้าง เท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างวางไว้บริเวณหน้าขา หน้าตรง หลังตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือทั้งสองข้าง นวดตั้งแต่ต้นขาต่อเนื่องไปจนถึงปลายเท้า ใช้มือจับปลายเท้าและก้มหน้าให้มากที่สุด กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับคลายมือจากปลายเท้า นวดจากข้อเท้ากลับขึ้นมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำจนครบ ห้าถึงสิบ ครั้ง เจ็ด ท่ายิงธนู ท่านี้จะช่วยแก้กล่อนปัตตฆาต หมายถึงภาวะอาการขัดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆ อันเนื่องมาจากความเสื่อมจากการใช้งานผิดปกติของกล้ามเนื้อและเส้นเลือดภายใน และแก้เส้นมหาสนุกระงับ เป็นการบริหารส่วนอกและขา เป็นท่าต่อเนื่องจากท่าที่หก ท่าเตรียม นั่งเหยียดขาข้างซ้ายให้เฉียงออกไปทางด้านซ้าย งอเข่าขวาให้ฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย กำหมัดทั้งสองข้างให้ขนานกันไว้ที่ระดับอก โดยให้ห่างจากอก ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยื่นกำปั้นซ้ายเหยียดออกไปทางปลายเท้าซ้าย หันหน้าไปตามกำปั้นในลักษณะเล็งเป้าหมาย ดึงกำปั้นและศอกข้างขวาไปทางด้านหลังให้เต็มที่ จนรู้สึกตึงสะบักและหลัง กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำซ้ำใหม่ แปด ท่าอวดแหวนเพชร ท่านี้จะช่วยแก้ลมในแขน ช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดโรคนิ้วล็อกได้ ท่าเตรียม นั่งชันเข่าข้างซ้าย และยื่นแขนข้างซ้ายออกไปข้างหน้า ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับหัวไหล่ โดยไม่พักมือไว้บนเข่า ใช้มือข้างขวาจับนิ้วมือข้างซ้ายที่ยื่นออกไป ให้ฝ่ามือตั้งขึ้น ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับออกแรงดันมือข้างซ้ายที่ยื่นออกไป ต้านกับการดึงบริเวณนิ้วมือข้างขวาเข้าหาตัว โดยแขนทั้งสองข้างเหยียดตึง กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับปล่อยมือที่จับไว้ กางนิ้วมือข้างซ้ายที่ยื่นออกไปให้เต็มที่ กรีดนิ้วมือหรือพับนิ้วมือลงทีละนิ้วจนครบ หักข้อมือลงและลดมือมาไว้ข้างลำตัว ทำซ้ำเช่นเดิม โดยเปลี่ยนเป็นนั่งชันเข่าขวาและยื่นแขนขวา ทำสลับกัน นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง เก้า ท่าดำรงกายอายุยืน ท่านี้เป็นการบริหารส่วนขา มีการยืดร่างกายตามแนวดิ่ง ท่าเตรียม ยืนแยกขาแบะปลายเท้าออก มือทั้งสองข้างกำหมัดวางซ้อนกันที่ระดับอก แขนตั้งฉากกับลำตัว โดยมือห่างจากอก ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับย่อตัวลงช้าๆ กั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับเขม่าท้อง ขมิบก้น ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับค่อยๆยืดตัวให้กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิบ ท่านางแบบ ท่านี้จะช่วยแก้ไหล่ขา และแก้เข่าขา ช่วยในเรื่องของการปวดเมื่อยบริเวณสะโพกได้เป็นอย่างดี เป็นการบริหารแบบเกลียวบิด ท่าเตรียม ยืนก้าวขาข้างซ้ายเฉียงออกไปทางซ้าย มือข้างเดียวกันวางแนบหน้าขา มือขวาเท้าอยู่บนสะโพกในลักษณะคว่ำมือ สันมือดันสะโพก ปลายมือเฉียงไปทางด้านหลัง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับค่อยๆย่อตัวลง ทิ้งน้ำหนักลงไปบนขาข้างซ้ายที่ก้าวออกไป ขณะย่อตัวค่อยๆบิดตัวให้หันหน้าไปทางด้านขวาช้าๆ โดยขาซ้ายจะย่อ ขาขวาจะตึง กั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดเน้นเส้นมือที่เท้าอยู่บนสะโพก แล้วผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับค่อยๆเปลี่ยนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม แต่เปลี่ยนเป็นก้าวขาข้างขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิบเอ็ด ท่านอนหงายผายปอด ท่านี้จะช่วยแก้โรคในอก ช่วยในเรื่องของการบริหารหัวใจ ท่านี้เป็นการผายปอดบริหารส่วนอกและไหล่ มีสองจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ท่าเตรียม นอนหงาย ขาและลำตัวเหยียดตรง แขนทั้งสองข้างวางแนบลำตัว มือคว่ำลง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกแขนทั้งสองข้าง ไปวางไว้เหนือศีรษะในลักษณะเหยียดตรง ให้แขนแนบชิดใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับยกแขนกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง จังหวะที่สอง ท่าเตรียม ประสานมือทั้งสองข้างในลักษณะคว่ำมือ อยู่บนหน้าท้อง ขาและลำตัวเหยียดตรง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกมือที่ประสานกัน ตัดให้ฝ่ามือหงายแขนเหยียดตรง ค่อยๆยกมือขึ้นไปวางไว้เหนือศีรษะ ขาเหยียดตรง แขนทั้งสองข้างแนบชิดใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับลดมือที่ประสานกัน มาวางบนหน้าผากในลักษณะหงายมือ สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับดัดเหยียดมือที่ประสานไว้ทางท้องน้อย จนไหล่ตึง คางยกขึ้น ขาเหยียดตรง ปลายเท้างุ้มลง ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับเปลี่ยนกลับมาเป็นท่าเดิม เริ่มต้นทำใหม่ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิบสอง ท่าเต้นโขน ท่านี้จะช่วยแก้ตะคริวมือ ตะคริวเท้า ช่วยในเรื่องของการทรงตัว และบริหารส่วนขา ท่าเตรียม ยืนแยกขาให้ปลายเท้าแบะออก ย่อตัวลงเล็กน้อย กางศอก คว่ำมือวางไว้ที่หน้าขาทั้งสองข้าง โดยหันสันมือออกด้านข้าง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกขาข้างซ้ายลอยขึ้นเหนือพื้น และด้านการกดของมือซ้าย โดยให้หลังตรง เข่างอ ปลายเท้ากระดกขึ้น กั้นลมหายใจไว้สักครู่ พร้อมกับกดมือทั้งสองข้าง เน้นนิ่ง ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับวางขาให้อยู่ในท่าเตรียม เริ่มต้นทำใหม่ แต่เปลี่ยนเป็นยกขาข้างขวา ทำซ้ำเช่นเดิมสลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิบสาม ท่ายืนนวดขา ท่านี้จะช่วยแก้ตะโพกสลักเพชร และแก้ไหล่ตะโพกขัด เป็นการบริหารไหล่ สะโพก และหลัง ข้อควรระวัง ผู้ที่มีอาการปวดหลัง ปวดร้าว ชาลงไปตามขา เสียวแปลบที่หลัง ควรหลีกเลี่ยงท่านี้ ท่าเตรียม ยืนให้ขาทั้งสองข้างขนานกัน หรือเท้าชิดกัน มือทั้งสองจับที่คันขา ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับใช้มือบีบนวดจากต้นขาไปจนถึงข้อเท้า จนสามารถก้มแตะหรือวางฝ่ามือลงที่พื้นได้ โดยขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับบีบนวดจากข้อเท้าย้อนกลับขึ้นมาจนถึงต้นขา แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ระยะเริ่มต้นอาจแยกขาให้มาก แล้วจึงขยับขาให้เลื่อนเข้ามาชิดกันทีละน้อย ในแต่ละครั้งของการก้มแตะหรือวางฝ่ามือ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง สิบสี่ ท่านอนคว่ำทับหัตถ์ ท่านี้จะช่วยแก้ลมเลือดในตามัว และแก้ลมอันรัดทั้งตัว ช่วยขับลมเพื่อให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น เป็นการบริหารส่วนคอ ขา และหน้าอก ข้อควรระวัง ผู้ที่มีอาการเวียนศีรษะ ปวดต้นคอ หรือชาแขน ควรหลีกเลี่ยงท่านี้ ท่าเตรียม นอนคว่ำ ขาทั้งสองข้างเหยียดตรง ส้นเท้าชิดกัน มือทั้งสองข้างประสานกัน วางบนพื้นในระดับคาง ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกศีรษะขึ้นเต็มที่ งอขาทั้งสองข้าง ให้ปลายเท้างุ้มชี้มาทางส่วนหลังให้มากที่สุด ส่วนของมือ หน้าท้องและหน้าขาให้แนบพื้น เข่าชิดกัน กั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออกพร้อมกับลดศีรษะ และขาทั้งสองข้างกลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง และสุดท้าย สิบห้า ท่าแอ่นองแหงนพัก ท่านี้จะช่วยแก้เมื่อยปลายมือปลายเท้า เป็นการบริหารส่วนเอว เข่า ขา และคอ ท่าเตรียม นอนตะแคง เท้าสองข้างชิดกับลำตัวเหยียดตรง แขนข้างซ้ายเหยียดตรงขนานกับลำตัว มือคว่ำลงกับพื้น ศีรษะหนุนต้นแขนซ้าย แขนข้างขวาเหยียดตรง คว่ำมือลงแนบลำตัว ท่าบริหาร สูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุด พร้อมกับยกศีรษะขึ้นให้มากที่สุด ในลักษณะหน้าตรง และใช้มือข้างที่แนบลำตัว เลื่อนไปจับข้อเท้าข้างเดียวกับมือ เหนี่ยวข้อเท้าให้ยกขึ้นจนหัวเข่าแยกออกจากกัน โดยให้แขนตึง กลั้นลมหายใจไว้สักครู่ ผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับปล่อยมือที่จับข้อเท้าหรือปลายเท้าลงช้าๆ ลดศีรษะลง กลับมาอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำเช่นเดิม โดยพลิกตะแคงขวา ทำสลับกันซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง
ขอบคุณค่ะ